โอ้ มีตัวโยนใหม่มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Nesuko ลมนะ เอ้ยตัวนี้เล่นสนุกดีเหมือนกันใน World Arena เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็นี่ครับผม Nesuko ลมนะครับอ่าก็เป็นตัวสี่ดาวตัวหนึ่งนะที่แบบเอ้ยเอาไปเล่นได้ในหลายคอนเทนต์นะในใน พี วี อี ก็จะเห็นอ่าเพื่อนๆอ่าชาว influ เอามาให้ดูกันแล้วนะ เอาไปใช้ในพวก dungeon Siege อะไรอย่างนี้ได้เนาะเดี๋ยวของผมเองก็จะเอามาให้ดูใน World Arena กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมอ่าสำหรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ คุณสาคูไส้หมูคุณคุณปองพันธ์นะครับผมปองปันนะครับ แล้วก็คุณปอโอนิตาคูนะสำหรับสมาชิกระดับ Baby Noob นะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะสนับสนุนเป็นค่าชากาแฟ แล้วก็เป็นสมาชิกได้นะครับ ในช่องเราก็เปิด member แล้วนะครับ ในลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราเริ่มการรีวิวของเจ้าตัว Nesuko ลมกันเลยนะครับ ก็นี่ครับผมสำหรับตัว Nesuko ลมนะครับก็เป็น monster ธาตุลมนะสี่ดาวใน collaboration ครั้งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือท่า exploding blood เนี่ยท่าเนี้ยก็เป็นท่าที่ exploding blood sword นะอ่าเป็นท่าที่เอาไว้โยน turn ให้กับเพื่อนในทีมนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเลยทำให้แบบเล่นทีมเจาะค่อนข้างจะจะสนุกพอสมควรทีเดียว หรือว่าอ่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นใน Siege อย่างเงี้ยโยนให้ลูเชนอ้วนก็ได้ใช่ไหมครับ ก็เอ้ยท่านี้เป็นท่าที่ดีนะฮะแล้วก็ cooldown ก็ถือว่าไม่ไม่อ่าไม่นานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกันว่าที่เอามาเล่นกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าก็อันนี้เอามาเล่นเล่นกันนักสู้พันข้าวเหนียวด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีตัวเจาะอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกัน จริงๆในทีมนี้ผมก็มีการปรับ rune เพื่อที่จะให้แบบตัว tactic มันสอดคล้องกันไปด้วยนะครับ อย่างเช่นนี่ผมก็จะมีวานเนซ่าใช่ไหมอ่าวานเนซ่าดาบพิฆาตอสูรนะอันนี้แบบสังเกตได้ว่าจะเล่นวานวานเนซ่าเป็นสาย damage เลยนะครับอ่าอันนี้สาเหตุที่ทำตรงนี้เพราะว่าวานเนซ่าหนึ่งก็จะเป็นตัวที่แบบคนไม่ค่อยแบบไปแตะตัวมันไปฆ่ามันก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะในหลายๆครั้งนะครับ ก็เลยทำเป็น damage ไปเลยนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับผมก็เราก็จะมีอ่าเนี่ยครับเน Nesuko ที่เราทำก็ทำให้แบบเร็วจีเลยนะครับเป็นสาย support มาถึงปุ๊บเน้นเปิดเน้นโยนแล้วก็ออกมาพร้อมกับตัว lead นะครับอ่าเดี๋ยวเราแล้วก็จะมีพวกโควาซี่อ่าไว้เติมเกมด้วยอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันในอ่าตัว World Arena Replay นะครับตัวนี้ก็คือท่าสำคัญของ Nesuko เนี่ยนะอ่าตัวที่เป็น skill สำคัญเนี่ยก็จะมีแบบท่าโยนใช่ไหมครับท่านี้เป็นท่าเปิดเลยอ่ะเป็นท่าแบบเปิดตัวอลังการนะครับ Exploding Blood ท่านี้ก็โจมตีศัตรูสองครั้งนะครับแล้วก็ท่าแรกเนี่ยใส่ debuff อ่าห้ามบล็อกนะครับผมอ่าแล้วก็นะครับ first hit block them from removing ก็คือห้ามลบนะ debuff ห้ามลบ แล้วก็ดู attack bar ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาไว้ตัดจังหวะได้นะสำหรับท่าท่านี้นะครับท่าหนึ่งก็ตี สอง ครั้งนะแล้วก็ติดดาบหักได้นะด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสองฮิตนะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าใช้เป็น defense ใน siege ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอ่า อาร์ ที เอ สนุกจริงๆเลยนะ <laughs> นะครับอ่าอันนี้ก็ผมก็ลองเอามาเล่นในทีมนะลองใส่ใส่ดูก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆลองมาดูกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะได้แบบอพอเห็นรูปร่างของเกมแล้วอ้อ Nesuko มันใส่ไปอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาตัวที่แบบเป็นตัวเจาะใส่เข้าไปในทีมนะ <laughs> นี่มีนักสู้พันข้าวเหนียวมาด้วยนะฮะอ่าเกมนี้คาซันดราโดนเอาออกนะเหลือแต่นักสู้พันข้าวเหนียวแล้วนะฮะหรือว่าริวลมนั่นเองนะนะครับโยนดาบให้ริวก่อนเลยแล้วริวก็เข้าเลยนะครับ อ้าวพลาดเนี่ยนี่ <laughs> นี่ขนาด crit rate ร้อยนะ crit rate ร้อยเลยก็ยังไม่ติดนะครับ อันนี้พลาดแต่ว่าข้อดีของริวก็อ่าจะมีโล่ให้ด้วยตอนจบนะครับ เห็นไหมวานเนซ่ากระโดดเสียบเข้าไป อันนี้นิดเดียวเองนะฮะนิดเดียวเองนะ เออแต่อันนี้ก็แบบเสียวๆบ้างเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยริวก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เจาะต่ออย่างนี้ใช่ไหม นี่ครับ แล้วก็นี่ใช้ท่าสองนะอ่าตีเข้าไปตีหมู่ก่อนนะครับ Nesuko เราก็จะแบบเน้นยืนยาวนะอ่าแล้วเราก็จะเริ่มเจาะริวแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเจ้าตัวริวลมนะริวลมก็เนี่ยใช้ท่าสามใส่ธาตุไฟก็ได้นะครับ ตุ้มนะครับอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู stat ริวลมอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ย Nesuko คือขนาดว่าเป็น stat support เห็นไหมท่าสองยังแบบพอพึ่งพาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดนเตะเรียบร้อยนะ เกมนี้ก็มีบอกโหแบบมีลุ้นเหมือนเหมือนกันนะฮะ เนี่ยปุ๊บแล้วก็สุดท้ายก็คือนักสู้พันข้าวเหนียวก็ปิดด้วยท่าสามนะครับ เฮ้โอ้โหเสียวเสียวไส้อยู่เหมือนกันนะฮะอ่าผมเอามาลองกับลูเช่นด้วย แต่ว่าลูเช่นผมเดี๋ยวเราให้ไปดู stat ของริวสักนิดนึงอ่าอันนี้ก็คือ stat ของริวนะครับอ่า stat ของริวนะก็เป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะ จริงๆก็คือมีเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นถ้าเกิดว่า อี เอ็กซ์ ของอ่าถ้าเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะทำให้แบบริวเวลามันใช้ท่าสามแล้วอะโล่มันจะไม่คุ้มใช่ไหมแต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็จะดีคนละแบบกันได้ไหมถ้ากดสามอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าโล่มันหายมันตามด้วยสองได้ก็เพิ่ม damage อีกก้อนหนึ่งนะฮะก็ยังถือว่าแลกๆกันนะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเป็น rune อื่นเป็น rage เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ stun อะไรอย่างงี้ก็ยังได้เอ๊ะ stun ก็ไม่ค่อยเหมาะเนาะเออแต่เป็น rune ที่เป็น meta ต่างๆยังยังพอได้นะครับอ่าหรือจะเป็น rage เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่า rage มันคือแบบมันทีเดียวมันจบเร็วไป ถ้า อี เอ็กซ์ ก็คือจะได้ลด cooldown ท่านี้เร็วขึ้นนะแล้วก็โชว์ริวเคนต่อได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งลูเช่นนะนี่ลูเช่นผมแบบว่าลองเอามาใส่ในทีมดูก่อนเฉยๆว่าแบบเอ้ยมันให้มันทำตามกลยุทธ์นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเกมที่เป็นลูเช่นเป็นยังไงเกมนี้แตกนะแต่ว่าก็ได้เรียนรู้อะไรสนุกๆจาก pattern ของเกมนี้อยู่เหมือนเหมือนกันนะครับอ่าวาเนซ่าใช่ไหมอ่าอันนี้เราได้ก่อนนะครับนี่ Nesuko โยนตุ้มใส่ลูเช่นก่อนเลยนะครับปึ้งลูเช่นปา พรวดปากปากปาก damage ไม่พอนะเห็นไหมว่าฝั่งนู้นน่ะค่อนข้าง tank tanky ด้วยระดับหนึ่งนะครับคือเขาทำเป็นเนี่ยเขาทำเป็นแทงยกทีมเลยนะก็กลายเป็นว่า <laughs> เกมนี้ก็แตกไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูอีกอ่าหลายๆเกมแล้วกันที่แบบว่าถ้าเราเอามาเล่นกับตัวเจาะเยอะๆเนี่ยมันจะสนุกมันจะสนุกขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบเน้นเจาะนะอ่าอันนี้เราแบบเน้นเป็นเจาะ ปุ๊บอ่ามาถึงปุ๊บนะครับอันนี้ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะครับอ่าเอา Nesuko โยนปึ้งเข้าไปนะอันนี้ก็เจาะก่อนเลยอื้อนะครับอ่าใส่จัดการกับเจ้าตัวอ่า นักนักรบทะเลทรายธาตุไฟก่อนนะครับแต่อันนี้จิ้มไม่ตายนะ เนี่ยครับแล้วก็นี่อันนี้เราวานเนซ่าสาย damage นี่กระโดดแทง <laughs> กระโดดแทงอย่างรุนแรงนะครับอ่าฝั่งนู้นนะเกือบจะกลับมาได้ละแต่เราก็แบบว่าเน้นเจาะเน้นบุกตะลุยไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้นะ อ่าอันนี้ก็ปุ๊บอ่า Nesuko อ่าอันนี้ได้ อี เอ็กซ์ กลับมานะครับก็ยิง burst shot เข้าไปปึ้ง โดเคบิมืดเขาเหนียวมากเลยนะสำหรับอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับได้ชุบกลับมานะฮะ ปึ๊บอ่ามาปึ้งแล้วก็กระโดดแทงไปเลยยักษ์ตุ้มจัดการกับเนี่ยดีเคลมก็ไม่ตายเหมือนกันนะเรียกได้ว่าเหนียวจัดจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้ทีม defense ก็ถือว่าเล่นได้ทำ stat ได้ได้ดีขึ้นด้วยแล้วก็มีตัวหลายตัวที่เป็น option ในการเล่นทีมรับได้ค่อนข้างดีนะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปแบบแบบทีมทางเดียวเจาะเดียวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเน้นแบบเอ่อเน้นแบบว่าค่อยๆแบบจัดการให้ศัตรูแบบ มีกำลังรบที่น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับ นี่ฮะปึ๊บอื้ออื้อนี่กระโดดแทงรัวๆนะครับเออก็ถือว่าแบบเอ้ยก็เล่นสนุกพอสมควรเออแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูด้วยนะครับว่าทีมเจาะที่เราคิดว่ามันเล่นสนุกแล้วเนี่ยทีมที่เขาเอามาเล่นกับเราก็สนุกเหมือนเหมือนกันนะเห็นไหมเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเอาเพียววันนิลามาคู่กับอ่าเจ้าตัว อ่าโซนซอนย่าเลยนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองมาดูทีมนี้กันนะฮะ จริงๆอันนี้ประมาทด้วยนะอันนี้จริงๆไม่ควรจะแบนโอลิเวอร์เลยนะควรจะไปแบนไอ้เจ้าตัวอื่นแทนนะครับ อ่าหรือไม่ก็แบบแบนไอ้เจ้าตัวคาร์ลอสแต่เราไปดูคาร์ลอสนะปุ๊บคาร์ลอสมาแล้วนะครับ เห็นไหมเข้ามาปึ้งปึ้งคาร์ลอสค่าหนึ่งใช่ไหมอ่าก็เนี่ยครับค่าดูอิดต่อเลยนะฮะตึบตึบตึมนี่ฮะตายเรียบเลยนะเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบทีมรูปแบบที่แบบว่าไม่ต้องไปใช้อ่าเจ้าตัวอ่าโควาซี่ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักเกมสองเกมนะครับสำหรับเจ้าตัว Nesuko นี่ครับ Nesuko โยนเห็นไหมผมเอาลูเชนมาใช้ <laughs> อ่า Nesuko โยนก่อนนะครับอันนี้ก็กะว่าจะแบบให้แบบอันนี้เป็นรูปแบบที่แบบโยนไปโยนมาลด attack bar ไปมาอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็ค่อยๆเก็บก่อนใช่ไหม เนี่ยก็ เดี๋ยวเราก็จะมาซัดกับอ่าเซนอิสึนะครับอ่าเซนอิสึก็ในกดท่าพิเศษมาปึ๊กอ่าเพิ่ม attack bar นะครับ เนี่ยเห็นไหมพอมันมี buff defense อย่างเงี้ยมันก็จะหนาขึ้นด้วยหนึ่ง turn นะ อ่ามันจะแบบว่ามันตายยากขึ้นนะครับ เนี่ยเจอท่าสามปุ๊บเข้าไปอันนี้รอดนะฮะอ่าแล้วกดปึ้ง Battle Cry of Ares เข้าไปเปรี้ยงอ่า เนี่ยก็จะมีวานเนซ่าคอยผูกเอาไว้ให้นะ นี่ครับเซนิสึนะฮิลอ่ะกลับมานะครับแต่จะเห็นได้ว่าเซนิสึเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มมากนิ่มมากนะครับ ปึ้งเนี่ยฮะแล้วก็ปึ้งปึ้งหนึ่งสองนะครับโยน กระโดดแทงอีกทีนะครับนี่ก็จะเข้าเซนิสึเลยนะปักเห็นไหมฮะก็จะเน้นเป็นการแบบตัดกำลังรบศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆบุกเข้าไปทีละนิดนะครับจนกระทั่งแบบพอศัตรูแบบกำลังรบหมดอย่างเงี้ยเราก็แบบ เราก็จะมีจังหวะลุกที่ง่ายขึ้นเพราะว่าศัตรูแบบเริ่มหมดแรงแล้วนะ นี่ครับปุ๊บอ่า Puppet Rider อึชอ่าอัดเข้าไปนะ อื้อ แล้วก็นี่กระโดดแทงอื้อเข้าไปนะฮะเห็นไหมก็เนี่ยใช้กับเจ้าพวกเอ่อเจ้าตัวแคสซันดราหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเน้นเจาะๆโยนๆเนี่ยก็สนุกดีนะครับอ่าแคสซันดราไฟอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบตัวตีทะลุดีดี defense แบบนักสู้เอ่อยังไงเดียพวกตัวเจาะเป้าเดี่ยวแรงๆนะครับก็จะมีอยู่หลายตัวที่น่าสนใจนะ นี่ครับอยากจะลองกับทันจิโร่เหมือนกันนะแต่ยังไม่มาเลยนะฮะทันจิโร่ลมกับไฟอย่างเงี้ยผมอยากได้มากเลยจะได้ test ดูนะครับ เนี่ยปุ๊บ Fairy King ไฟอะไรก็ได้นะนี่โยนมาให้แคสซันด้าก่อนเลยครับเอ้ยย่ามอบดาบให้กระโดดแทงปึ้งที่หนึ่งนะครับ อ่าไม่เป็นไรอันนี้รอให้เขาลบแล้วนะเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าจัดการกับตัวที่น่าจะทำ ซี ซี ได้ปวดหัวก่อนนะก็จัดการกับ เจ้าตัว นี่ครับกระโดดแทง หนึ่งสองสามสี่นะฮะแทงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใส่ debuff ห้ามลบแต่ไม่ติดนะเพราะว่าติด glancing นะครับ กระ buff ขึ้นมานะฮะแล้วก็โยนไปเรื่อยนะก็คือตัว main ของของอันนี้คือแคสซันด้ามืดเลยสำหรับเกมเกมนี้นะครับอ่าก็อ่ากระโดดแทงอื้ออะไรแบบเนี้ยก็เพื่อนๆหาตัวแทงทะลุ def เป้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับถ้าเกิดว่าทำลูเช่นแรงๆก็ได้นะแต่ว่าลูเช่นถ้าทำเป็น fat ลูเช่นเลยหรือว่าแบบตัวที่ปาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ อ่ามันอาจจะต้อง มีตัวคอยเติม Attack Bar ให้มันตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า speed มันจะต่ำนะครับก็อันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nesuko ธาตุลมนะครับก็แบบเอ้ยเพื่อนๆลองเอาไปเล่นสนุกๆกันได้นะตัวนี้เป็นสี่ดาวที่มีประโยชน์มากแล้วก็เนี่ยตอนนี้มีกิจกรรม Monster Lab ด้วยนะครับอ่าตัว Monster Lab เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เนี่ย skill Lab Event นะครับอันนี้ก็คือแบบเป็นที่ที่เราเอาไว้แบบลองตัว monster ได้ได้หลายๆตัวนะครับก็ก่อนจะเปลี่ยน rune ก่อนจะอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมถอด rune กับ artifact จากตัวเดิมด้วยนะครับเป็นที่ที่เอาไว้ test monster ได้ดีเลยนะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณนะฮะผมสำหรับสมาชิก member ของเรานะฮะสามารถมาสมัครเพิ่มเติมได้ด้านล่างเลยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมสามารถทำคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน stream หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย